เรื่องยังไงต่อครับ ช่องสามมีสิทธิ์มากกว่านั้นเพื่อน เปิดช่องสี่ไปดิโอ้ โอ้โห เปิดช่องสี่เลยกี่ครั้งเนี่ย หมุนไปเจ็ดครั้งก็เหลือห้าครั้งนะเพื่อน โอ้โห เหรียญมารัวๆสวย mega win ครับ ดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยเพื่อน
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียรามอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเว็บ SLOTOK นั่นเพื่อน เออ SLOTOK นะครับ อย่าลืมนะเพื่อนนั่น มา ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม caishen Riches นั่นเพื่อนๆ โอ้โหอาจจะพูดไม่ชัดนะ ขอค่า XO นะครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาซื้อฟีเจอร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอปรับ bet กันนะเพื่อน bet เท่าไหร่ดีอะ bet อยู่ที่ยี่สิบเพื่อนๆโอ้โห แปดร้อยหกสิบครับ น้อยไป เก้าร้อยหกสิบเจ็ดมาก็น้อยไปอยู่ดีนะเพื่อน มาพันเจ็ดสิบห้านะเพื่อนได้ที่แล้วนะ เทหมดตักครับเหลือสามร้อยบาทนะเพื่อนโอ้โห ถ้าหมดนี้จบกันเลยนะเพื่อน ไม่เหลือให้เล่นต่อเลยนะ มาลุ้นมาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะกับอัพแปะนั่นเพื่อนหรือว่า caishen Riches เพื่อนแต่โอ้โหพูดไม่ชัดสักเท่าไหร่นะ พูดยังติดติดขัดขัดเลยจะให้พูดชัดนี่ก็ไม่ใช่นะเพื่อนสวยครับ หนึ่งเหรียญจัดไป ได้หนึ่งเหรียญแล้วว่าทำไงดีนะโอ้โหสวย แต่ว่าเก็บเหรียญนั้นเพื่อน เก้าเหรียญให้เปิดช่องสามสิบสี่เหรียญให้เปิดช่องสี่สวยครับอีกสามเหรียญเป็นสี่เหรียญนั้นเพื่อน ไปดูกันต่อนะ ยังไงโอ้โหเหรียญไม่มานะเพื่อนแถมไม่ได้นะสวยครับสามเหรียญ เบคเวนไปหนึ่งเท ก็มาดิ โอ้โห ยังไงก็ได้ครับอืมต้องการอีกเหรียญหนึ่งโอ้โหให้มาสี่เหรียญว่ะ ก็มาดิ จัดไปครับช่องสามเปิดรู้เรื่องครับรู้เรื่องยังไงต่อครับ ช่องสามมีสิทธิ์มากกว่านั้นเพื่อน เปิดช่องสี่ไปดิโอ้ โอ้โห เปิดช่องสี่เลยกี่ครั้งเนี่ย หมุนไปเจ็ดครั้งก็เหลือห้าครั้งนะเพื่อนโอ้โหเหรียญมารัวๆสวย mega win ครับดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบเพื่อนสามพันหกร้อยบาทนะ มา <coughs> โทษทีนะเพื่อนขออภัยด้วยครับไปไปดูกันต่อโอ้โหเอาเฮ้ยว่าวเฉย ขนาดสี่ช่องยังว่าวเฉยอ้าว mega ครับ mega win ก็มาที่พันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนไม่ใช่น้อยนั่นเพื่อน สวยมาโอ้โห สวยครับสวยห้าร้อยบาทโอ้ยทำไมมันได้น้อยลงวะ ได้ขอช็อตหนักๆดิ อีกไม้นึงเนี่ยสวยหนึ่งพันบาทครับบาทเจี๊ยบอีกเหมือนเดิมนะเพื่อนอือหือมารัวๆมารัวๆโอ้โหหมดแล้วเพื่อนก็โอเคนะเพื่อนแล้วก็บอกกันมาที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย